ลงไปเกิดอยู่เมืองมนุษย์โลกพ่อนั่น
พองอินเอ้ย เสียพวกลูกๆเทวดานางฟ้าลงไปเกิดยังเมืองมนุษย์มันแมนบ่ เมืองมนุษย์น่ะสุดแสนสิวุ่นวายโรคภัยไข้เจ็บกะหลายบ่ไปบ่ได้บ่พองอิน
บ่ได้ลูกๆเอ้ยมันเป็นเวรเป็นกรรมของพวกเจ้าตอนนี้นางปทุมมาและนางอัคคีได้ทำพิธีขอลูกกับพ่อพวกเจ้าสี่องค์ พอขอสั่งให้ลงไปเกิดกับนางปทุมมาอย่าไปเกิดกับนางอัคคีเป็นเด็ดขาด
เป็นหยังคือไปเกิดกับนางอัคคีบ่ได้ล่ะพระองค์
เพราะว่านางอัคคีนางเป็นคนใจร้ายใจบดีนะลูกเอ้ย
แล้วหม่อมฉันแล้วเพคะพระองค์สิได้ลงไปเกิดอยู่บ่เพคะ
ส่วนพวกเจ้า พอสิให้ไปเกิดเป็นเทพธิดาอยู่เมืองยักษ์กันแล้วกัน
โอ้ไปเกิดอยู่เมืองยักษ์บ่ได้บ่เพคะพระองค์
เวรกรรมของพวกเจ้ามันยังบ่จบสิ้น ส่วนเทพธิดาป๋อมแปม และเบียร์ พอสิให้ไปเกิดอยู่ดูไบ
เอาเป็นหยังคือสิให้ไปเกิดอยู่ดูไบพระองค์
เพราะว่าดูไบมันเป็นเมืองแห่งแรกพวกนี้น้ำบ่คอยอาบ ให้พวกเจ้าไปเป็นเจ้าหญิงน้ำบ่อาบอยู่ทั้งพุ่นเด้อ
เสด็จพ่อ ให้หม่อมฉันทูลถามในพระคเย
ถามมา
อันหม่อมฉันนี่สิได้ลงไปเกิดน้ำมูอยู่ติ
อย่าไปเกิดเถาะ
เป็นหยัง
เสียศาสตร์เกิด
วีมาบอกขึ้นนั่นแค่
เอาละพอขอให้พวกเจ้าโชคดีทุกองค์กันแล้วกัน
พะยะค่ะ
ส่วนพอนี่สิไปพบปะกับประชาชนทั้งหลายก่อน ไปเข้าเปล่าไป
เทิดทูนพระองค์พระเจ้าค่ะเดี๋ยวหม่อมฉันจะไปถามเงินดิจิตอล
เดิน
ออกละไปบอ ถ้าเช่นนั้นพวกเรา ลงไปเกิดยังเมืองมนุษย์กันเถอะ
กุหลาบแดง กำลังอา
เพลงเมื่อคืนนี่แม่นบ่
กำลังบานที่อายส่ง ละมอบให้แม่ชมยง ดำรงความเออรักไว้อย่าไหล
พระองค์อินค่ะ
เมื่อนี้ยายไล่สิออกฉากเด้อยายไล่สิออกฉากเด้อ
ถอยมอง ละพี่ขอฝากให้เจ้า ละพี่ขอฝากให้เจ้าต่างเมื่อบัดยำไกล เหมือนอะไร ให้นั่งนวลเออส่งคืน อย่ารอ สา
เอาลุกขึ้นมาพี่น้อง
ขอบคุณครับขอบคุณทุกรางวัลน้ำใจครับผม
นี่ก็เป็นสิ่งที่ฮอตฮิตทวีศักดิ์
สิบสี่กุมภาพันธ์วาเลนไทน์ของขวัญจากใจฉันมอบ จากใจดวงนี้ที่มันละเมอ คิดถึงเธอไม่มีวันลืมกุหลาบสีแดงที่มอบแด่คุณเพื่อเป็นในอุ่นเมื่อยามคุณเหงา ฝากไปกระซิบหัวใจเบาเบา เมื่อยามเศร้ามันคงทนได้ เอาป้อนพี่น้อง ขอเสียงพันถึงเลขงวดหน้าได้แล้ว เฮ้เฮ้เฮ้ สายวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์จำน้องเธอเคยที่ถือดอกไม้ไม้สิ่งยังคิดบนรักโอ้นั้นกันเคยเอาหัวตาสิ่งอีกครั้งนั่งจำได้หรือว่าลืมแล้วนอสาวผู้เธอบอกกันตั้งแต่ไหนหัวใจพี่มอบเลยนะกุหลาบสีแดงเตรียมรับวาเลนไทน์ดวงจิตของพี่สบายดวงจิตละของพี่สบายเพราะเป็นคนตาไอ้ไม้ฉันก็ยอมอ๋อเมื่อใดสิพ้นเมื่อใดสิพ้นละนอนจำบุญมาตาตายยังปรารถนาตาตายยังปรารถนาวันไหนจันทราจะหล่นลงพื้นดิน ไปสิบสี่ขอคอยต่อไป แม้มันจะไม่ถึงความหวัง กุหลาบแดงเจ้าเอ๋ยขอเจ้า จงฟัง วันไม่ว่าฉันเจ้าก็จงคืนมา ขึ้นมาบ้านหลังสังวันเก่าขึ้นมาบ้านหลังสังวันเก่าคนยังเก่าคืนเจ้าอย่ารอให้คุณพ่อคนส่งเดินนะให้คุณพ่อคนส่งเดินนะท่านเข้ามากับใจส่งขึ้นไปรอ ได้ส่งคืนเดินนั้นนอ ขอบคุณรางวัลน้ำใจครับ
จากฮอกกี้ทวีศักดิ์ ฝากไปลงส่งต่อที่เพลงหนุ่มเมืองสยาม เพลงหนุ่มเสียงอมตะมารักเพชรบ้านแพง
ไทยทันสมัยคนไทยยอมคนจึงเตี้ยกลมสาวไม่นิยมก็แก่ เขาชอบกระสู้ประสาทสมาร์ทแน่ ปล่อยคนแกล้งแกล้งแต่อายเสียใจเลยมา
จะเดินไปไหนใครเห็นก็เอิ้นปากเตียคำก็เตียสองคำก็เตียไปหา เป็นตัวตลกให้เขาล้อเลียนเฮฮา น้อยใจหนักหนาเกิดมาไม่สูงเหลือใคร
ขอบคุณเราน้ำใจครับโอ้ยเสียงไอ โอ้เมเรนางเป็นคนเตี้ยเคยมาเสียได้บ่เจ้าคนเด่นแม่นางเอ้ยฟังเด่นว่าอายไปแล้วรอของยินใจไอ้ดินทมินหักคนใดใจไอ้ดินทมินหักคนใดก็กำลังใจไว้อย่ามาสู่เขาเตี้ย
ก่อนเดียวหัวใจมันกันยอมกับพันลายดังสู่สมอยู่หน้า
มีแต่คนเจ้าสู้เตี้ยต้องต่อ เพิ่มพูนส่วนกัน
จะดูสามารถจะสามารถจะก่อจะได้คุยได้จะมาก่อจะได้คุยได้จะมาก่อไอ้แค่น้องสามารถ
เป็นน้ำว่าต้องแดงลงมาเทวดาปัญญาไอเด้อเป็นคนดีที่เที่ยวผู้เตียงไอ้คนเยือนเอาเสากลมหน้าเสายังสาวบ่สนใจกลมหน้าเสายังสาวบ่สนใจหันไปซ่อมเราได้กันบ่มีทาง
เห็นหุ่นบักก็เดียวเจ้ากะเลียวหน้าไปทางอื่นคอยเตียลงพื้นมองคนยืนของตัวเดินมาหัวใจนักหนาพบกันมาเพียงตัวสาวเมืองพบกันมา เพียงตัวสาว
ฟังเสียงเอ้ยผู้สาวยามเมื่อละห้องเดียวไอ้เหี้ยแม่นางเอ้ยมีแต่คำเปียกว่าตกไอ้บ่เศร้ามีพ่อเจ้าผู้สาวขึ้นผู้ตนมีพ่อเจ้าผู้สาวขึ้นผู้ตนการุณาสังคมมาซอยสอนละคนตี มาซอยสอน ละคนตี ขอบคุณน้ำใจครับขอบคุณครับ
ส่งงานประทับต่อที่ เร่งหนึ่ง ยูโรเพชรบ้านแพง
เมื่อเห็นกับตา ที่ลูกชาวและบางคิดมารักเจ้า น้องเป็นเช่นฟ้าเธอมาคุกเขาให้ดูชั่วคราวชั่วครั้งชั่วคราวก็ ไป เที่ยวอยู่วันเที่ยวบิน หลอกให้ใจคิดว่าอยู่ยินดี ใจเธอตัวไม่มองดูเงาหมายเจ้าฟ้า มองได้ ดินเฝ้าเอาใจ สุดท้ายฟ้าก็ไปไกล เขาสิ้นแล้วที่เขาตังที่กับแตกแล้วกับส่งไม้ส่งที่เพิ่นว่าเพิ่นปัญญาเอามาได้อันก็อันนี้เป็นงานเป็นนักป่า หา ของสองเราต่างกันยศศักดิ์หายากที่ลาลา ไม่เอาน้ำตาไม่รู้ ก็ ให้ผู้ชายที่เจ้านั้นวันผู้ เชยที่มองเจ้าเดินไกล ห่างไม่อาจเหนี่ยวรั้งได้ ก็ดีเชยเชยก็ เลยก้มน้ำตา ที่เขาป่าที่ลงกับตานั่งอยู่ยังลงนั่งสูงเอวเองเจ้าเกเกผมว่านอนดิ้นยังหงเก่งบนป่าไม่สละเฮยามสมยามลงสมเดียเดียเสีย ไป ฟ้า ที่หมดปัญญาจะได้ลงมาเคียงไกล ขอบคุณที่การละครั้ง เจ้าน้องมาร่วมเคียงดินได้ พอเจ้า ลาไกลเป็นไปเป็นอาภา เอาเวลาคนเคยเคียงกันเอาเวลาคนเคยกินไก่ยังมีไก่ใจอ้ายบอกอาลงเป็นเพื่อเย็นแล้วว่า อยู่ห่างกันเมื่อเมื่อแล้วเลยเคยเย็นน้องที่เราไม่ใช่ว่า แค่แล้วแล้วมา กับคนแล้ว
จากพระเอกหนุ่มขวัญใจสาวไฮโซ ยูโรเพชรบ้านแพง ส่งความสุขต่อที่สองพระเอกหนุ่มครับ เบียวเพชรบ้านแพง อาจูเพชรบ้านแพง
สวัสดีครับ